ไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไปทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้กลับคืนสภาวะปกติพร้อมเตรียมรับการเปิดการเรียนการสอนค่ะ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาสถานศึกษาเอกชนชื่อดังในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทยนะคะ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานะคะภราดา ดร.สะอาด วงศาเจริญภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา และบุคลากรทางการศึกษาและศิษย์เก่าร่วมกิจกรรมล้างทำความสะอาดพื้นที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำในลำตะคอง เอ่อล้นตลิ่งไหลทะลักเข้าท่วมเต็มพื้นที่ประมาณ 40 ไร่ ระดับน้ำสูงเฉลี่ย 30-80 เซนติเมตร ซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2553 หรือว่า 11 ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยมีทางเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่ 2 กองบิน 1 และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครนครราชสีมานะคะ ให้การสนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ทำความสะอาด เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ พร้อมกับเตรียมรับการเปิดการเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ให้มีความสะอาดปลอดภัยค่ะ
จากนั้นนะคะเมื่อทำความสะอาดที่โรงเรียนอัสสัมชัญเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนะคะก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะซึ่งโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาก็ได้รับผลกระทบถูกน้ำจากลำตะคองเอ่อล้นตลิ่งทะลักท่วมพื้นที่โรงเรียนกว่า 17 ไร่ทั้งห้องเรียนทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหายไปในบางส่วนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชั้นหนึ่งที่ถูกน้ำท่วมขังค่ะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครนครราชสีมาแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะมาช่วยการล้างทำความสะอาดห้องเรียนเตรียมรับเปิดเรียนในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่านะคะ ท่านบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เนี่ยได้ลดระดับ ยกเว้นพื้นที่ติดลำมูล ตำบลสำริด ตำบลกระเบื้องใหญ่ ตำบลชีวาน ตำบลกระชอน อำเภอพิมาย ตำบลสายอ อำเภอโนนไทยค่ะ แล้วก็บางพื้นที่อำเภอโนนสูง ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ซึ่งก็มีประมาณ 2,000 หลังคาเรือน ได้รับผลกระทบน้ำท่วมอยู่นะคะ ส่วนในเขตเศรษฐกิจเทศบาลนครนครราชสีมา แล้วก็ตำบลรอบนอก อำเภอเมือง กลับสู่สภาวะปกติแล้ว ตอนนี้ค่ะ ทุกภาคส่วนก็ได้แจกถุงยางชีพพร้อมกับ Big Cleaning แล้วก็เร่งสำรวจประเมินความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาในเขตชุมชน แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรต่อไปค่ะ
ค่ะและถึงแม้ว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมต่างๆจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าทางเขื่อนลำตะคองค่ะเขาก็มีการเริ่มระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกแล้วเมื่อเช้านี้ก็เปิดประตูระบายน้ำเมื่อ 7 นาฬิกาที่ผ่านมาด้วยค่ะซึ่งมวลน้ำที่ปล่อยออกมานั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งลำตะคอง แล้วก็ยังมีของทางด้านเขื่อนลำแชะ เขื่อนลำมูลบน อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลที่ต้องเร่งระบายน้ำออกเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ว่าจึงฝากแจ้งเตือนมายังประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งลำน้ำมูลค่ะ ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็เตรียมขนย้ายสิ่งของ รับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งคาดว่าพายุลูกใหม่นั้นจะพาดผ่านในวันที่ 27 ถึง 28 ตุลาคมนี้นะคะ ก็จะต้องเฝ้าระวังดูพยากรณ์อากาศกันต่อว่าพายุหมาเหล่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ แต่ณวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าหมาเหล่าเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
อืม
แต่ก็จะต้องเช็คเส้นทางของพายุกันทุกๆ
ค่ะ
6 ชั่วโมงนะคะว่า
อา
กระแสลมเนี่ยจะพัดมาถูกประเทศไทยหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ลุ่มต่ำกันต่อค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมซ้ำอีก โดยให้เฝ้าระวังสูงสุดเอาไว้ก่อน จนกว่าจะมีการประกาศสถานการณ์คลี่คลายลงค่ะ
ค่ะ